อินโทรครบอินโทรนี้อินโทรครบอินโทร
สองใบเนี่ยไอ้เหี้ย
ส่งไปไม่พอ
ไปค้าเอาแล้วกัน
ส่งไปไม่พอเอาอีก
แต่แต่มันใช้ได้ตลอดเกมไอ้ไซเคิลเนี่ยอันเนี้ย มันแค่ลงเรียก็ได้ป่าวะ
ลงเรียจากมือที่ไม่ได้มาจากความสามารถ
จากมือเหรอโอ้ไม่ได้อะไรเหี้ย
จากมือไงเล่าเดี๋ยวมาสแปม
เฮ้ย
ในแอป WeChat มันมีอะไรบ้างมันมีร้านค้าขายของอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยก็ได้นี่หว่าเพราะเดี๋ยวมันยกขึ้นยกลงเลยสักเงื่อน โอเคเลย
หรือเป็นแค่แอปจ่าย
เดี๋ยวมันสแปม
มันเป็นแอปจ่ายตังค์อะพี่
เหมือนแบบกสิกรอะไรเงี้ยเหรอ
อะไรวะเนี่ย
ใช่
ไม่เปลี่ยน
มันก็มีให้สั่งของด้วยนะ
เป็นสอง
อ้าว
ต่อให้ไม่เปลี่ยนเลย
เออ
เออ ถ้าเริ่มก่อนทุกอย่างจะ perfect ทำไมอ่ะไอ้เดินโซนแล้วไม่
ไม่มีทางหรอกโอ้เนี่ยฮ่าฮ่า
ถ้าเริ่มก่อน
ก็คือถ้าพี่สมัคร WeChat ก็เอาของเราสแกนน่ะเหรอ
หายละ
ใช่พี่
ทำไมไม่กดอาร์ต
กดแล้ว
ทิ้งเลียส หายเจ้า
เปล่าวะ กดยังไงดูแล้ว
นั่นเฮีย
เออกดแล้ว
เชี่ย มีเทคสามเนี่ย
รับ
แปดพัน โนทิก
โนทิก
มึงใช้อัดกี่เทคฮะ
รอ
สิบเมตร
ทิ้ง ใส่ที่สามจั่ว สกิลโดนอะไรทับเปิดห้าคอมาเอ้ไม่ใช่เปิดเจ็ดหามา ไม่เจอ
เจอแบบนี้เจ็บจังเลย
ไม่เจอทำไงอ่ะไม่ไม่ให้อะไรด้วยไม่ให้อะไรเลย
เจอแบบนี้เจ็บจุงเลย
แม่งเลย
โอ้
ทำอะไรอ่ะตี
ย
คิด
ตายเถอะ
เฮ้ย
เอาบาสเปิดห้าหามาไม่ยอม
เจอ
ไม่เจอ
ไม่เจอ
เจอ แบบนี้เจ็บจุงเลย
ไม่เจอเขาได้ชาร์จกลับ
เฮ้ยเฮียแล้วจะคืนนะแต่แหวนไม่ให้
คอ โซชาร์จหนึ่ง
นี่
นี่อะหมา
ยูโซ ทูโซ
คอ energy ชาร์จหนึ่ง คอ แปดพัน
เข้ามา
สิบแปด
โอ้โหดำอีกแกเข้าแรมมาอีกแล้ว
สิบแปด
ย้ายเข้า
โนทิก สิบแปด
เข้าเข้าอีกแล้ว
อุ้ยอุ้ยอะไรนะครับนั่นนั่นกราฟเข้ามาแล้วครับคุณโกงหรือเปล่านี่
มา เดี๋ยว เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ได้ใช้หรือเปล่า
ทุกได้ทับเอามือเดียวเข้าโซ จั่วแวนบวกห้าพันสิบห้า
รับ
ไม่ได้ใช้
เออไม่มี
ไม่ต้องใช้แล้วมั้งเนี่ย
เชิญครับ เด้งไปสี่
เจอแบบนี้เจ็บจุงมือ
ทิ้งฮิวไล
ทิกสักลูกไป
พอ ไม่กดทิ้ง
ขอไม่กดเทค ไม่กดที
อ่ายังยังไม่ขอทิ้งแล้ว เทคแวนแล้วกันโซบาสอง
อ่า
อันนี้ขึ้นไปกัน หาไอบีหนึ่งใบเกตหนึ่งหรือต่ำกว่า พอ
เหี้ยโซนฉับพัน
คาร์ดบัสหนึ่ง กูทำเทคไว้ทับไปยังวะ เปิดเจ็ด
เป็นเจ็ด ยัง เราไม่ทันอะไรเฮียมึง
ไม่ทันแล้วช่างมันเถอะ
มึงเปิดมึงเปิด skill แหวนนะ
สิบสามได้เช็คได้
เข้ามา
ไอ้สิบสามไม่มีอะไรเช็คโง่เลย
ไม่มีอะไรเหรอ
ไม่มีไม่มี
เชี่ย
ขึ้นเกียร์สามก่อน
ไม่มีอะไรกายเหมือนกันวะไม่ได้เกียร์สามเข้ามา
งั้นก็รับไป
เคียวแวน
ลุก ยี่สิบหกไอ้เชียลืมทำเทคแวน
เท่าไหร่
เอ่อยี่สิบหกไงสองได้
ยี่หก ยี่สิบแม่งไม่มีอะไรกายเข้ามา
บอด
คี
คีแวนพลังขวา
ดอแวน
ให้มันเรียงกองไม่หยุดเลย
ถ้าไม่ใช่ดอกูก็ตกต่อ
เรียงมากขอห้าพัน สิบแปด อ่าแถวหลังแวนแจกแถวหลังห้าพัน สิบแปดยี่สิบแปดสามสิบเอ็ด
สามเอ็ด สามสิบขอห้าพัน ไม่มีห้าบาทได้อยู่
ที่ทางจบเถิด ไม่มี
เดินดอ
ดูสกิลหมดแล้ว ว่าอยู่มันขาดหายอะไรไปว่า ไม่งั้นจะได้ไม่ต้องคอหมา จบกัน
แดมก็เยอะ
รอดตัวไปได้แค่นะ
แดมเยอะเหลือเกินไม่นี่ ไลไอบาร์ที่บาสาม
พ่อมึงสอง
จั่วโซชาร์จหนึ่ง
ใครที่จะไปจี
หาแลกตังค์
หาแลกตังค์
เอามา
บัตรเดบิต
คอ ความ บวกห้าพันจั่ว ขอ คอจิ้มแวนหมื่น ไล่เฟส
ตื้อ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 
ดูสาม คอมานี่หนึ่งสอง คอ เอาแล้วตัวละครปริศนา
เฮ้ยอะไรนะครับการ์ดดำการ์ดดำนี่อะไรนะครับ
เอาแล้วตัวละครปริศนาไอ้เหี้ย
ตัวละครลับขนาดนี้ไผ่
ที สิบแปด
เบาขี้
ที่ไทย
เฮ้ยอย่าดูถูกมันดิ ไม่มีเดมอนเท่าไหร่
สิบห้า
โซมีไม่โดนแจกอะไรเงี้ย แปด ยี่สิบสามสามเอ็ด
ยี่สิบแปด สามสาม
แวนตี บาสาม ดูห้าใบเข้าโซ
โอ้น่ากลัวเหลือเกิน
รันทีตัวเลย
น่ากลัวไปแล้ว
อันนี้
ห้าใบเลย
ถูกดูดจิ้มบวกห้าพัน
ทำไปเร็ว
ดูดแล้วชาร์จจั่ว
ทำไปเร็ว
เออนี่อันนี้ถูกดูดโดยคอนราดแวนคาราบาสจั่วแวนได้ครับเทคคอนของกาดกาดสองใบ
เฮ้ย
ห้า
ทิ้งมือหนึ่งใบ
สองห้า
อ่าที่
บวกไปสี่หมื่น
ที่เฟิร์สเชื่อมมันเป็นบัตรของจีนหรือของไทย
ห้าหมื่นสาม
มาธนาคารจีนพี่
สามได้ชี้ไป
ที่จีนเลยเหรอ
ขอร้องฮิว
ได้พี่
ชี้ออแวน อีกสองลูก
มาทิ้ง
ดีไว ลุกขึ้นมาบวกอีกห้าพัน เจ็ดสิบแปด ขอการสองใบ โอ้ชีจบเลย
เปิดสอง เพอร์โซนาบัสเตอร์ แล้วพอดี
มา
ขอคาร์บาสเปิดห้า
เฮ้ย WeChat แม่งกรอก TrueMoney ได้ด้วยอ่ะ เกิน
โอ้แย่ละ
TrueMoney ของโลก
ไม่ไม่พี่อเมริกาก็ใช้ได้นะ
ลงมาเอาโซซัน
ธนาคารกรุงไทยธนาคารกรุงเทพกสิกรไทย
ใส่เซตจั่วเลย จั่ว
โอ้ยก็จะมาใช้กูไปแล้ว
เข้าบาส ตีได้เซตสามเขาการสองใบ
พี่มีกสิกรปะ
มีก็เมื่อกี้เนี้ยกสิกรที่ที่กดรับอ่ะ
แล้วมันมีสิบแปดเลยนะ
ก็เจอเข้าไง
ก็มันรับไม่ได้มันบอก
อ้า
มันแปลว่า
อ้า
ต้องยืนยันตัวตนอะไรสักอย่างอ่ะ
ง่ายๆโง่ๆอย่างนี้เลย
อะไรดิ หิวหมดได้สัก
ได้โชว์แค่ครั้งเดียว
พี่ก็รู้ว่ากสิกรปักของพี่เป็นจุด
จบแล้ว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 